5 4 3 2 1ค่ะล่าสุดวันนี้กองทัพพีคมาร่วมงานด้วยเป็นไงบ้าง
ครับผม
ด้านใน
ก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นการเปิดประสบการณ์การดื่มกาแฟเนาะแล้วก็เป็นงานที่ชื่อว่า Nespresso Me Moment นะครับผม Exhibition ก็เหมือนเอาจริงๆอ่ะเหมือนเรา ช่วงเนี้ยเรามีคอนเซปต์ที่ตั้งแต่ไหนแต่ไรคือเราทำงานกันแบบเร่งรีบเนาะ
อืม
วันเนี้ยก็เหมือนเป็นการมาชมงาน art ในตัวด้วยแล้วก็มีคอนเซปต์ที่ว่า Coffee is an art ก็คือ กาแฟก็คืองาน art ชิ้นหนึ่งด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ย
เรียกว่าข้างในมีมุมถ่ายรูปเยอะขนาดไหน
เยอะมากครับเยอะมากอ่ะจริงๆถ้าใครที่คุมโทน IG หรือว่าคุมโทนโซเชียลมีเดียก็สามารถมาถ่ายรูปที่นี่ได้เลยแล้วก็เอาตามที่ทุกคนต้องการได้เลยเพราะว่าทุกที่สวยหมดเลยครับ
เขามีไอคอนของเขาด้วยน้องอะไรนะน้องชาลอต
ใช่น้องชาลอตครับน้องชาลอตจริงๆวันนี้น้องเปลี่ยนชุดนะครับจริงๆน้องเป็นชุดสีฟ้าปกติแต่ว่าวันนี้น้องเปลี่ยนมาเป็นชุดสีน้ำตาลซึ่งแบบเปลี่ยนคอนเซปต์ด้วยอะไรเงี้ยครับ
อ่ะสุดท้ายให้ฝากนิดนึง
ครับยังไงก็ขอฝากงานนี้ด้วยนะครับผม Nespresso Me Moment นะครับ Exhibition นะครับก็งานจะจัดนะครับผมวันที่3ถึง21 สิงหาคมนี้ที่ M Sphere นะครับผมใครที่ว่างหรือว่าอยากจะมีเวลาว่างกับครอบครัวหรือว่าก็สามารถพาทุกคนมาได้ที่ M Sphere นะครับผม
อ่ะล่าสุดยังไงฮะ
ครับ
คอนเสิร์ตกับแฟนๆ200ใช่250ไหมฮะหรือว่าไง
อุ้ยใช้คำว่าคอนเสิร์ตได้ไหมเป็น
โชว์เคส
เรียกว่า showcase แล้วกัน
เออโชว์เคส
ชื่อว่า Jump Start ครับเพราะว่าคอนเซปต์ก็คือเป็นคอนเซปต์ที่เหมือนแบบเป็น chapter ใหม่ของในชีวิตพีคด้วย
มันเป็นไงบ้างบรรยากาศ
ครับ โหอบอุ่นมากครับอบอุ่นมากแล้วเป็นงานที่ คือเป็นความทรงจำของพีคงานหนึ่งเลยเพราะว่ามันเป็น showcase ครั้งแรกในชีวิตของพีคด้วยแล้วก็เป็น showcase ที่พีครอคอยมานานมากตั้งแต่เด็กเลย
อือหือ
ภาพที่พีคเคยเห็นตั้งแต่เด็กว่าพีคอยากจะทำมันให้สำเร็จอะ
อือหือ
วัน เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมามันก็ได้เป็นภาพที่พีคอยากจะเห็นตั้งแต่เด็กอยู่แล้วแล้วมันก็สำเร็จแล้วครับ
ตอนได้เห็นภาพนั้นน้ำตาลื่นหรือปลื้มปิด ตื้นตันใจยังไงบ้าง
โอ้ย มันคือความฝันของเด็กคนหนึ่งอะเนาะตอนพีคอายุตั้งแต่7 ขวบอะครับแล้วพอมาถึงตอนเนี้ยพีค โตมาขนาดเนี้ยแล้วก็รู้สึก ดีใจครับดีใจแล้วก็ เอาจริงๆทุกคนก็ทำโปรเจกต์ให้กับพีคแฟนๆก็ทำโปรเจกต์ให้กับพีค ก็มีเสียน้ำตาเพราะว่ามันซาบซึ้งแล้วก็เป็นความทรงจำที่ดีมากสำหรับพีคด้วย
มันอบอุ่นเนาะตอนได้เห็นบรรยากาศกับแฟนๆอะไรเงี้ย
ใช่อบอุ่นครับแล้วก็ทุกคนน่ะไม่ว่าจะคือพีคอะไปเช้ามากใช่ไหมฮะทุกคนก็ยังมารอพีคตั้งแต่เช้าเพราะว่างานเริ่มตอนเย็น มันประทับใจมากๆแล้วก็รู้สึกขอบคุณแฟนๆทุกคนมากๆครับ
แปลว่าครั้งแรกมันต้องกดดันเตรียมตัวหนัก
เตรียมตัวหนักครับเตรียมตัวหนักมากแล้วก็รอมา5 ปีเนาะ
อืม
แล้วมันถึงมาถึงวันนี้ได้อะก็รู้สึกขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆครับผม
แต่คนแฟนคลับก็คือโชคดีนะ250คนกดทัน 10 วิเอง
โอ้ย ทุกคนเก่งมากครับคือเอาจริงๆอะสำหรับตัวพีคเองอะไม่เคยคิดมาก่อนว่ามันจะขายหมดภายในแบบ10 วิอะไรเงี้ยฮะ คือเอาจริงๆแค่บัตรขายหมดอะหรือ ขายได้อะพี่ก็ดีใจแล้วแต่อันนี้คือแบบมันเกินคาดสำหรับพีมากๆครับ
ครั้งหน้าจะมี อีกไหม
ข้างหน้าจะมีอีกครับแต่ว่าพี่ก็อยากจะเปลี่ยน concept ไปเรื่อยๆก็หาครีเอทีฟอะไรใหม่ๆ showcase ใหม่ๆให้ทุกคนไม่เบื่อกันเนาะ
อือหือ
ก็อันนี้เป็น showcase ครั้งแรกก็จะมีครั้งสองครั้งสามครั้งสี่แน่นอนครับผม
เริ่มวางแผนไหมเพราะว่าแฟนคลับต้องเรียกร้องแน่นอนเพราะมันมีบางส่วนที่ไม่ทันอะไรอย่างเงี้ย
โอ้เอาตอนนี้พี่ขอพักร่างก่อนสักอาทิตย์หนึ่งก็ยังดีครับเพราะว่าทีมงานทุกคนก็อดหลับอดนอนกันมาเยอะเหมือนกันทั้งตัวพี่เองด้วยทั้งครอบครัวพี่เองด้วยแล้วก็ทีมงานทุกคนที่อยู่
อ่าฮะ
support เนี่ยก็ไม่ได้หลับได้นอนกันก็ให้ทุกคนได้พักผ่อนกันอย่างสบายใจกันก่อน
แบบปลายปีนี้ไงเป็นแบบของขวัญข้ามรอปีใหม่อะไรอย่างเงี้ย
อู้เอาจริงๆอ่ะอาจจะมีเร็วกว่านั้นด้วยซ้ำ
อ๋อ
ครับเพราะว่าพีก็ตั้งคือพีได้ spoil เพลงที่พีจะปล่อย
อ่า
ใน showcase นั้นแล้วแหละ
อืม
แล้วอยากจะปล่อยภายใน quarter ที่4ของ เนี่ย quarter ที่4ของปีนี้ให้ได้ครับผม
แต่ที่ผ่านมาก็มีเพลงใหม่ด้วยไหมหรือว่าได้เอาหรือว่า
เออ จริงๆมีครับมีครับจริงๆพี่มีจริงๆเพลง VIP ที่ปล่อยมาเป็นเพลงเมื่อ5ปีที่แล้ว แล้วจริงๆอ่ะมี5ปีที่ผ่านมามีเพลงสต็อกเก็บไว้เยอะมากๆซึ่งยังไม่มีโอกาสได้ปล่อยออกมาเลยเพราะฉะนั้นก็อยากจะทำ comeback ให้ได้มากที่สุดเท่าที่ทุกคนรอคอยพิกมาครับ ครับ
ที่เราบอกว่าเราจะพักร่างอย่างเงี้ยเราจะทำอะไรหมายความว่าอยากนอนไปเที่ยว
ครับ นอนครับผม
คนนอนอย่างเดียวเลยเหรอ
นอนอย่างเดียวเลยครับตอนนี้คือเอาจริงๆสิ่งที่สำคัญที่สุดคือแบบ <laughs> พี่ขอนอนก่อน
อืม
เพราะว่าร่างที่ผ่านมาก็ใช้ร่างหนักมากเหมือนกันครับทั้งถ่ายละครด้วยแล้วก็ทั้งเตรียม showcase นี้เองด้วยครับผม
แต่คิวหลังจากนี้ว่างยังว่างอยู่ใช่ไหม ยังมีแก๊ป
หลังจากนี้อะครับหลังจากนี้พี่ก็บอกว่าพี่โฟกัสงานเพลงอย่างเดียวเลยก่อน แล้วก็ถ้ามีโปรโมทถ้าละครมาช่วงไหนเดี๋ยวทางช่องสามก็น่าจะแจ้งเองแหละแต่ว่าก็ช่วงนี้ก็ขอโฟกัสงานเพลงให้เต็มที่เท่าที่พี่จะทำได้ครับผม
งานเพลงยังลงมือทำเอง
ใช่ครับใช่ครับก็อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยเพราะว่าพี่ก็ลงมือทำเองทุกขั้นตอนเนาะมันก็กว่าจะ process กว่าจะมาเป็น process สุดท้ายได้อะก็ต้องใช้เวลาเตรียมตัวเยอะพอสมควรครับ ครับ ยังไงก็ฝากด้วยครับไม่ว่าจะเป็นงานผลงานละครหรือว่าผลงานแบบเพลงอะไรก็ตามยังไงก็ฝากด้วยครับ
อย่างกระแสละคร
ครับผม
จบไปแล้วแต่ว่ากระแสความจิ้นความอะไรก็ยังอยู่เหมือนเดิม
ครับ โอ้ยก็ขอบคุณครับขอบคุณก็ถึงละครจะจบไปแล้วก็ยังทุกคนยังจำอศิระกับดุจอัปสรได้เนาะแล้วก็ยังเรียกคุณเพชรกับคุณฟ้ากันอยู่ก็ขอบคุณครับขอบคุณก็ยังไม่จบนะครับยังไม่ได้คืนตัวละครสู่นิยายเพราะว่าเรายังมีพรชีวันที่กำลัง on air อยู่ยังไงก็ฝากพรชีวันด้วยนะตอนนี้ครับผม
มาโชว์เคสที่ผ่านมาเขาได้ไปให้กำลังใจไหมฮะ
ไปให้กำลังใจครับทั้ง ใครใครที่ได้เห็นก็จะมีพี่เซนต์เนาะ ที่คือสามคนพี่ก็จะเรียกว่าแก๊งวุ่นวายเพราะว่า รวมตัวกันทีไรชอบไปป่วนคนอื่นอะไรเงี้ยฮะก็อาหารที่อยู่ในกองก็จะหมดเพราะว่าพวกเราสามคนอะไรเงี้ยครับ
อ่า
ก็มีพี่เซนเป็น Special MC ซึ่งไม่ได้บอกใครมาก่อนแล้วก็ มีทั้งมิ้นท์แล้วก็ครอบครัวไปให้กำลังใจแล้วก็ครอบครัวของพีคเองด้วยเหมือนกันครับ
แต่มีแฟนเขาก็แบบเออจิ้นและดีใจเหมือนกันที่แบบไปร่วมงานด้วยวันนั้นเลย
ครับก็ดีใจครับก็เหมือนแบบเราอยู่ด้วยกันมานานเนอะเราทำงานด้วยกันมานานแล้วก็ คือก็เป็นกำลังใจในส่วนหนึ่งในงานวันนั้นด้วยเหมือนกันครับ
อันนี้เราได้ช เขาฝากยังไง
อะไรนะครับ
เราได้ชวนเขา
ได้ชวนเขาไปหรือว่า
ล่วงหน้าเลย
เออชวนครับชวนไปแล้วก็คือด้วยความที่บัตรอะขายหมดเร็วมาก แล้วจริงๆอ่ะพี่เตรียมที่นั่งไว้ให้หลายท่านมากก็ไม่มีบางทีอ่ะ ผู้ใหญ่บางท่านพี่ไม่มีโอกาสได้เชิญหรือว่าได้มาอาจจะต้องขอโทษด้วยแต่ว่างานหน้ามีแน่นอนแต่ว่าคือที่นั่งเต็มจริงๆ ก็พยายาม เชิญคนให้ได้มากที่สุดแล้วใครสะดวกก็สามารถมาได้อะไรเงี้ยครับก็วันนั้นก็ได้เชิญมิ้นท์ไปด้วยเหมือนกัน กับพี่เซนต์แล้วก็ครอบครัวด้วยเหมือนกันครับ
อะอย่างในเรื่องของความสัมพันธ์ของเรากับน้องมิ้นหลายๆคนก็แบบจับตามองว่าแบบเอ๊ะมันดูแบบ
ครับผม ครับ
สนิทสนมดูหวาน
อ๋อ
หวานนอกหวานในจอมานอกจอเลย
มันมากกว่าเพื่อนไหมอะไรอย่างนี้
อ๋อเราก็สนิทกันครับเราสนิทกันจริงๆแล้วก็ หรือคือเรามีไลฟ์สไตล์ที่คล้ายกันเนาะแล้วก็อย่างที่เราแบบทำกันบ่อยๆคือแบบทำบุญเนาะไปทำบุญเพราะรู้สึกว่าการได้ทำบุญมันเป็นอะไรที่เราสบายใจด้วยอะไรเงี้ยครับ
รู้สึกยังไงที่คนเชียร์คู่เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้รู้สึกยังไงขอบคุณครับขอบคุณเพราะก็ถือว่าคนก็ให้ความรักกับ อ่ะทั้งอาศิระแล้วก็ดุจอัปสรด้วยแล้วเขาก็เลยให้ความรักกับทั้งพีคทั้งมิ้นท์เองด้วยยังไงก็เหมือนแบบ มันคือกำลังใจอย่างหนึ่งในสำหรับคนที่เราทำงานเนาะมันคือแบบมันคือแรงบันดาลใจแล้วก็การที่เราได้รับความรักจากทุกคนมันก็เป็นพลังให้พวกเราด้วยครับผม
นอกจอเราคือเพื่อนพี่น้องกัน
ก็นอกเราเป็นเพื่อนสนิทกันครับเป็นเพื่อนสนิทกันไม่ว่าจะเป็นทั้งพีคพี่เซนต์แล้วก็ทั้งมิ้นท์เองด้วยครับ
อย่างคนรอบข้างของเราเองก็ค่อนข้างแซวคู่เราเยอะเหมือนกัน
โอ้ไม่เหลือเลยครับ
<laughs> มันเลยยิ่งทำให้คนคิดว่า เอ๊ะหรือว่ามัน
ยังไง
เหมือนเพื่อนเราแซวหรือเปล่า
อ่าก็ที่แซวๆก็มีแซวกันเยอะเหมือนกันอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเราถามว่าถ้าทุกคนมีความสุขเราก็มีความสุขแหละ ก็เหมือนเป็นการให้ความมอบความสุขให้กับทุกคนถ้าทุกคนได้ให้เห็นคลิปเราคือไม่ได้อยากรู้สึกกดดันหรือว่าอะไรไม่ได้อยากรู้สึกเปลี่ยนเพราะว่าคือเราเป็นอย่างนี้กันอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ ก็การที่เราทุกคนได้เห็นเราแล้วเขามีความสุขทางเราเองก็มีความสุขด้วยเหมือนกันครับ
แสดงว่าเราไม่ได้ห้ามเพื่อนใช่ไหมแบบว่าเอ้ยจะหลุดโป๊ะหรืออะไรใดๆอะไรเงี้ย
คือก็บางทีก็พูดแบบไม่ต้องพูดบ้างก็ดี <laughs> อะไรแบบเนี้ยแบบ
หมายถึงเพศหรือหมายถึงใคร
ทั้งคู่แหละครับทุกคนเลยอะไรไมกี้อะไรเงี้ยฮะไมกี้กับเทศเนี่ยครับ
สองคนนี้คือมีพิรุธสุดนะ
เขาเลิกรักสุดเลยนะสองคนเนี้ย
เออเลิกล่าสุด
เขาคือเขาด้วยความที่สนิทกับพี่แหละคือเราเป็นแบบว่าเอาจริงๆแบบแก๊งอินเตอร์กันเราพูดภาษาอังกฤษกันอะไรเงี้ยครับน้องๆก็น่ารักครับน้องๆก็น่ารักแล้วก็มียุมหัวเตะเตะเลี้ยงกันด้วยลำแข้งบ้างนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับ แต่ก็ครับ
เอา
เอาไม่มีอะไรแล้วครับ
แต่เราก็ไม่เขินใช่ไหมคะเวลาคนอาจจะต้องจับตามองเรามากขึ้นเวลาที่เราแบบอยู่กับน้องมิ้นอะไร
เอาพูดตรงๆเขินนะครับเขินก็คือในทั้งตัวแฟนคลับเองด้วยอะไรเงี้ยฮะเราพี่จะเปลี่ยนชื่อด้อมนะเป็นด้อมเฮ้ยอย่างเงี้ยเพราะทุกครั้งที่แบบเราอยู่ด้วยกันบางทีเขาจะชอบแบบเฮ้ย อย่างเงี้ยซึ่งบางทีพี่จะอาจจะเปลี่ยนด้อมแล้วไม่ใช่ชื่อโอเชียนหรือว่าอะไรนะชื่อด้อมเฮ้ย ครับผม แต่
มันจะมีโอกาสสนิทไปมากกว่าเพื่อน
ครับ โอ้โห
การพัฒนาค่ะ
ก็ เอาจริงๆทุกคนบอกหมดแหละว่าเป็นเรื่องของอนาคตเนาะพี่ก็ยังยืนยันคำเดิมว่ายังไงก็ให้มันเป็นเรื่องของอนาคตแล้วกันแต่ว่านะตอนนี้แบบสบายใจแล้วนะตอนนี้มันดีแบบนี้อยู่แล้วอะก็ให้มันเป็นเรื่องสบายใจต่อไปครับ ครับ
ขออนุญาตถามคอนเสิร์ตนิดนึง
ได้เลยครับ
ฟิตซ้อมอ่ะถือว่าคอนเสิร์ตดวงจันทร์โฟม
ดูใจเทวพรหมเนาะครับ
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างซ้อมถึงไหนแล้ว
ก็คอนเสิร์ตตอนนี้ก็ชื่อว่าเทวพรหม fan con After Party เนาะอาจจะทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมถึงชื่อ
อ่า
fan con เพราะว่าคือการเป็น fan meet แล้วก็คอนเสิร์ตในเวลาเดียวกัน เพราะฉะนั้นก็จะแบ่งแยก part ครับสำหรับพี่ก็ มีโจทย์ของตัวพี่เองอยู่แล้วว่าเป็นยังไงแล้วก็มีโจทย์สำหรับเพลงหลายๆเพลงแน่นอน spoil อะไรมากไม่ได้เดี๋ยวโดนตืบ <laughs> ครับผม
แต่คู่อื่นบอกว่า spoil กันหมดแล้วนะ
เอา spoil กันหมดแล้วเหรอครับ spoil อะไรว่าอะไรบ้าง
เออ
ไม่บอก
ไม่บอกด้วย
ไม่บอกเออ
ให้โปเอง
พี่ก็จะบอกว่าทุกคนมีเต้นครับแล้วทุกคนมีร้องเพลง และ
เอออันนี้รู้แล้วอันนี้รู้แล้ว
มีเสียงเพลงพี่ spoil ได้แค่นี้เพราะไม่รู้ spoil ได้มากขนาดไหน
มีสลับลงสลับคู่กันไหมอะไรอย่างนี้
สลับคนสลับคู่ไหมอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันครับแต่ว่าก็มีโชว์ใน part ของที่ทุกคนจะได้อยากจะได้เห็นกันแน่นอนครับผมทุกคนอยากเห็นอะไรจะได้คือในละครทุกคนได้เห็นเราในฐานะตัวแสดงแล้วเนาะในฐานะตัวละครแต่ว่ามาในวันเนี้ยจะเป็นตัวเราที่สมมติเป็นพีคพีคก็เป็นพีคในบนเวทีเลยอะไรอย่างนี้ครับผม ยังไงก็ฝากด้วยครับได้เห็นเอาจริงๆพีคขอพูดในโชว์ของพีคแล้วกันเพราะไม่รู้ว่าสามารถพูดใน part ของคนอื่นได้มากขนาดไหนสำหรับพีคเองก็ มีอะไรมา spoil ให้ทุกคนแล้วก็ถ้าทุกคนอยากจะเต้นคือทุกคนได้เห็นพีคเต้นแน่นอนครับผม
อย่างคู่เราอะคู่อย่างคู่ไมกี้เขาเรียกคู่ยุมหัวคู่เราคู่อะไร
อ่า ยุมหัวเหมือนกันครับ
เหรอ
แต่ยุมหัวแบบโตอายุเยอะกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ๋อ
ใช่
เขาแบบเขาแง่แม่งอนเลยอย่างนี้ไหม
ก็ ไม่รู้สิก็อาจจะประมาณนั้นอะไรกันครับก็ติดตามกันแล้วกัน ครับแต่ว่าตอนนี้บัตรก็โซเอาแล้วเนาะก็ใครที่พลาดโอกาสไม่เป็นไรนะครับก็คือยังมีบัตรที่ยังเป็น live stream หรือว่าดูย้อนหลังได้อีกยังไงก็สามารถเข้าไปดูได้ในCS3 CS3 Thailand หรือว่า3 plus นะครับสามารถดูได้เลยครับ ครับ
ตอนนี้ก็คือยังไม่พักเนาะเอาหลังจากคอนเสิร์ตนี้ก่อนแล้วค่อยพัก
นั่นแหละครับพี่เลยบอกว่าพี่ขอพักร่างสักอาทิตย์หนึ่งก่อนอะไรเงี้ยครับแล้วก็เดี๋ยวลุยคอนเสิร์ตของช่องก่อนแล้วก็
ค่อยพัก
ค่อยค่อยลุยของตัวเองต่อ
อ๋อ โอเค
<laughs> อะไรแบบนั้นแต่ว่า
สรุปไม่ได้พักนะ
ยังไม่ได้นอน
ก็น่าจะหาเวลานอนในรถอะไรอย่างเงี้ยครับถ้ามีเวลาก็อยากจะพักผ่อนสักนิดนึงครับแต่ว่าก็ถือว่าวันเนี้ยถ้าใครอยากพักผ่อนก็มาร่วมงาน Espresso ได้เลยครับ
นี่ขายของไปจบ
ถูกต้อง โอเคนะโอเคขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
อยากไปสุดไม่แต่
นี่นะ